พอให้พูดคำว่า allure นั่นคือสไตล์ของผู้หญิงฝรั่งเศสที่หลายๆคนมักจะพูดว่าแบบมันยากที่จะก๊อปปี้ได้
สีเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่แบบลิปสติกอะแต่มันคือแบบเหมือนเครื่องมือวิธีการแสดงออกตัวตนที่เป็นเฉพาะตัวของเราเอง
ถูกต้องเราเปรียบตัวเองว่าเราเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือน Chanel คือ House of Creation ที่กำลังสร้างถาดสีใหม่ๆให้เรา
ตอนที่เรารู้ว่า Chanel มี Cometes Collective ออกมาเนี่ยการได้3คนเนี้ยมาทำให้เหมือนเป็นคนแบบมา interpret มาตีความ แล้วใช้สีสันใช้เมคอัพของ Chanel เนี่ยในรูปแบบใหม่ที่รู้สึกว่ามันแบบแต่ละคนน่ะมีมุมมองของ
Beauty ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7 Things We Love About กันอีกครั้งหนึ่งนะคะยังอยู่กับเริ่มต้นแล้วก็
ฝนภัทรรินค่ะ
พี่ฝนวันนี้เรากลับมาพูดถึง Chanel Beauty กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึง Chanel Number 5 แล้วก็น้ำหอมของที่เป็นแบบ iconic ของ Chanel มาแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาฝั่ง Make Up ของ Chanel บ้างแต่ว่า เราจะพูดถึงสิ่งที่เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น core ของ Chanel ก็คือเรื่องสีสัน
เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะวันนี้ดิฉัน
แต่งหน้า
ปากแดงแล้วสีแดงแล้วเป็นสีแบบ
สีแดงมาก
iconic ของเขานะคะก็วันนี้เราจะมาชวนคุยถึงความเป็น House of Creation ของ Chanel กันว่าจริงๆแล้วเขา create อะไรขึ้นมาบ้างทำไมเราทุกคนถึงได้ชอบเมคอัพต่างๆของเขาหรือแม้แต่กระทั่งไปถึง line product ต่างๆที่อยู่ในส่วนของ beauty นะคะ
แต่สิ่งที่เราอยากโฟกัสวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องของสีสันเนาะก็คือการที่ Chanel เนี่ยเป็นแบบเหมือนผู้นำในการใช้สีตั้งแต่วันแรกที่ Gabrielle Chanel คิด Product Beauty ออกมาเนี่ยแต่ว่า
ใช่
สีเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่แบบลิปสติกอะแต่มันคือแบบเหมือนเครื่องมือวิธีการแสดงออกตัวตนที่เป็นเฉพาะตัวของเราเอง
ถูกต้องรวมไปถึงเราจะพูดไปถึงทริปด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
The Standard Pop ไป
ซึ่ง
มา
The Standard ไปร่วมทริปที่ชื่อว่า Color of Allure ที่ลอนดอนนะคะเราจะมา recap ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในทริปนั้นแล้วก็มันตอบโจทย์ยังไงว่าทำไมเป็นแบบ Chanel ถึงมีความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสี
โอเคไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ ข้อที่1 Beauty Legacy of Gabrielle Chanel อันนี้เราอยากจะให้แบบปูพื้นฐานให้คนเข้าใจก่อนว่าในช่วงปีประมาณแบบยุค 1920 เนี่ย Gabrielle Chanel ได้นอกจากปฏิวัติในวงการฝั่งแฟชั่นแล้วอะในฝั่ง Beauty เธอก็เป็นคนที่ สร้างแล้วก็ปูพื้นฐานสิ่งที่เป็นแบบเหมือน core product แล้วก็แนวคิดสำคัญของความงามให้เราได้รู้จักกันในวันนี้
ย้อนไปที่ปี 1920 กันก่อนว่าช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงหลังยุคสงครามโลกครั้งที่1ซึ่งยุควิกตอเรียนก็เริ่มหายไปแล้วผู้หญิงหลายๆคนก็เริ่มทำงานแล้วแล้วก็ยุคนั้นคือยุคที่เกิดสาวสังคมเพราะว่าผู้หญิงหลายคนก็เริ่มออกไปปาร์ตี้แบบทุกคนแหละแล้วก็มันเกิดเทรนด์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาชื่อว่าเทรนด์ว่า Flapper Trends สิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่คือถ้าให้ทุกคนเห็นภาพก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Great Gatsby นำแสดงโดย Leonardo DiCaprio นะคะแต่ว่าคือเป็นแบบผู้หญิงที่ตัดผมบ๊อบ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แบบ แป้งหน้านวลๆหน่อยเส้นคิ้วเส้นเดียวปากแดงแล้วก็แบบออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้ในชุดเดรสที่เป็นแบบชุด
ใช่คิ้วแบบเส้นเดียว ชุดแบบปล่อยถูกต้อง
ในแบบแนวตรงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบก่อนหน้านี้คือเป็นแบบสิ่งที่ตรงข้ามก็คือเป็น
แนวตรง
Gibson Girl ที่ต้องเป็นแบบเอวคอเซ็ตคอดอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง เอวคอดใช่อันนี้คือแบบปลดปล่อยความเป็น freedom ออกมาตั้งแต่เริ่มแต่ยุคนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้ Gabrielle Chanel เป็นคนที่เหมือนแบบ วางรากฐานแล้วก็แนะนำพลังของ beauty ให้กับผู้หญิงคือ
อืม
Gabrielle Chanel จะบอกอยู่เสมอว่าแบบว่าให้เรารู้จักตัวเองแล้วก็ใช้ beauty หรือแบบ ลิปสติกเครื่องสำอางเนี่ยในการเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด
ในการส่งเสริมที่จะเล่าเรื่องของตัวเองให้ได้มากที่สุดอย่างนี้ถูกปะไปต่อกันที่ข้อ2ค่ะกับ
ใช่
The Allure คำนี้แปลว่าอะไรก่อน
อ่ะ allure นี่มันจะเป็น มันหมายถึงความมีเสน่ห์ที่น่าค้นหาบางอย่างคือมันเป็นแบบเหมือน
อืม
adjective ที่เราใช้กันแบบปกติอยู่แล้วแล้วก็ แต่ว่า มันพอมันอยู่ใน context ของ Chanel อ่ะมันจะมีความเฉพาะตัวบางอย่างของ Chanel ที่เราจะได้เห็นผ่านผู้หญิงต่างๆของ Chanel ไม่ว่าจะเป็นแบบ Brand Ambassador House Ambassador แล้วก็แคมเปญต่างๆแล้วก็ muse ต่างๆที่เขาใช้
ซึ่งจริงๆพอให้พูดคำว่าอาลัวบางทีก็นึกไม่ค่อยออกเนอะว่าแบบตอนแรกนึกถึงขนมเหรอ
เออๆๆ
อะไรคืออะไรจะบอกว่าแบบนึกไม่ออกว่ามันคือความสวยงามแบบไหนแต่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความน่าค้นหาจังเลยถ้าในภาษาฝรั่งเศสคือสไตล์แบบ
เออๆ
je ne sais quoi
Je ne sais quoi
je ne sais quoi คือแบบไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรคือถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็จะบอกว่าอีหยังวะ
เออ
แต่มันคือสวยจังเลยสวยจนน่าค้นหาสวยจนอยากรู้จักสวยจนรู้สึกว่าเขามั่นใจในตัวเองจังเลยอย่างเงี้ย
อืมๆ อืมๆซึ่งเวลาที่สมมติเราไปปารีสหรือว่าแบบเห็นภาพผู้หญิงฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบผู้หญิงที่ไม่ได้ perfect แบบ airbrush อะเออแบบไม่ได้แบ่บ
เออใช ไม่ได้เหมือนภาพวาดถูก
Photoshop
Photoshop มา
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้เขารู้จักตัวเองเนาะเขาแบบเขามั่นใจในตัวเอง comfortable their own skin แบบรู้จัก
อืม ถูก
รูปร่างรู้จักความสามารถของตัวเองรู้ว่าตัวเองมีดีอะไรแล้วก็
อืม
แสดงออกมาแบบจากข้างในออกมาข้างนอกอ่ะอืม
ถูกต้องนั่นคือสไตล์ของผู้หญิงฝรั่งเศสที่หลายๆคนมักจะพูดว่าแบบมันยากที่จะ copy ได้
อืมอืมอืม
ซึ่งนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพอเป็นคำว่า Chanel Allure เรายิ่งให้ความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นยิ่งโดยเฉพาะแบบอย่างที่เริ่มต้นบอกผ่าน
อืม
Brand Ambassador ต่างๆ House Ambassador ต่างๆมีคนไหนที่เริ่มต้นชอบไหม
ถ้าชอบมากๆจะเป็นMargot Robbie
อู
เออเออ้เป็นแบบผู้หญิงฮอลลีวูดจริงแต่ว่า Margot Robbie คือถ้าถามเขาว่าสวยแบบสวยแบบ old Hollywood glamour ด้วย
อืม
แต่มันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาแบบหนึ่งคือฉลาด เป็นผู้หญิงที่ฉลาดทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นนักแสดงด้วยแสดงก็เก่งตั้งแต่I,
อืม อืม
Tonya แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้จักตัวเอง
อืม
วางตัวเก่ง มีความสามารถ
อืม
อีกคนหนึ่งที่น่าจะ เห็นชัดมึงแต่ว่าแบบแตกต่างจาก Margot Robbie มากๆก็คือ Lily Rose Depp
เออคนนี้ก็ชัดมาก
เออ อันนี้เราจะได้เห็น Lily Rose Depp ในแบบใน ad ฝั่งลิปสติกของ Chanel เยอะเหมือนกัน
ใช่
เป็นคนที่ ผู้หญิงตัวเล็กแต่เซ็กซี่
ผู้หญิงตัวเล็ก เห็นแล้วรู้สึกแบบทำไมคนนี้ดูน่าค้นหาขนาดนี้นะ
ใช่ใช่แบบแมวแบบแววตาความแบบ
แบบ
มันยั่วยวนบางอย่างนึกออกปะ
<laughs> ใช่จริงอันนั้นก็ถูกต้องอีกคนหนึ่งที่เราชอบคืออองเจล
เออเออ อืมอืม
เขาให้ความรู้สึกที่ fresh สำหรับเราแล้วก็มีความ
อืมอืม
active มากๆอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันในความ active นั้นเขาดูแบบ ไม่ได้เย้ายวนแบบเซ็กซี่นะแต่ว่ามันคือความเย้ายวนแบบฉันเก่งในความสามารถของฉันฉันร้องเพลงดีฉันร้องเพลงเพราะฉันสามารถชวนเธอสนุกกับฉันได้
อืมอืม อืม
แล้วในขณะเดียวกันฉันสามารถเป็นเพื่อนกับเธอได้มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะที่เขาให้กับเราแบบใน3คนนี้นะ
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆ3คนนี้ character ที่ชัดมากๆคือเป็นผู้หญิงที่รู้จักตัวเองมากๆจนรู้ว่าจะแสดงออกความเป็นตัวเองยังไงอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า
อืมอืมอืม
Chanel Allure ให้ความรู้สึกแบบนั้นกับเรา
อืม
กับเขาทั้ง3คนด้วยไปต่อกันที่ข้อ3นะคะกับ Colors of Chanel
อืมอย่างที่บอกไป Chanel โดดเด่นเรื่องการใช้สีมาตลอดตั้งแต่
Yes
day one เลย
อืม
เราอยากโฟกัส 5 สีที่เป็นเหมือนแบบเป็นโค้ดของ Chanel เลย
อืม
ที่ Chanel ใช้มาตลอด สีแรก สีดำอืม
อืม อืม สีนี้ให้ความรู้สึกถึงพลังไหม
อืม
ความลึกลับเพราะวันนี้ฉันใส่สีดำ
อืมอืม
<laughs> ฉันเลยบอกว่าลึกลับให้ความรู้สึกถึงความลึกลับความสง่างาม
ค่ะ
อันนี้สำหรับเรานะที่เรารู้สึกเลยเริ่มต้นรู้สึกยังไงกับสีดำ
มันเป็นแบบเหมือนสีที่กลบทุกอย่างและชนะทุกอย่างอ่ะมันคือแบบสีที่เป็นแบบเหมือน essence ของแบบของสีคือสีทุกสีอะรวมกันจะเป็นสีดำ
ถูกต้อง
เออแล้วก็
มีพลังสูงอย่างนี้ป่ะ
ใช่มีพลังสูงแล้วก็ลึกลับด้วยสีต่อมาก็คือสีขาว
สีที่ตรงข้ามกับสีดำที่ให้ความรู้สึกถึงความบริสุทธิ์
อืม อืม อืม
ความเบา
ความสว่างสว่าง
ใช่ความสว่างสว่างเรารู้สึกว่าถ้าเมื่อกี้เริ่มต้นบอกว่าสีดำคือสีที่กลบทุกอย่างสำหรับเราสีขาวคือสีที่เป็นเบสของทุกอย่าง
อืมอืม อืมอืม
เป็นสีจุดเริ่มต้นของทุกอันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสองสีนี้เป็นสีหลักของ
อืม
Chanel อยู่แล้วที่ทุกคนเห็นสองสีนี้อยู่คู่กันแล้วก็ต้องนึกถึง Chanel อ่ะ
วันนี้ก็เลยสีใส่สีขาวดำมา
ก็เป็นสีขาวดำ <laughs> ก็เลยชัดเจนเลยว่าเป็นขาวดำเนาะ
ใช่อ่ะต่อไปสีทอง
ไปต่อกันที่สี 3 สีทองอันนี้รู้สึกยังไงกับมันบ้าง
รู้สึกถึงความรุ่มรวยความแบบความ glow ความหรูหราอืม
หรูหราถ้าในเชิง beauty อาจจะให้ความรู้สึกที่ radiance
อืมอืม
นึกออก radiance แปลว่าเป็นภาษาไทยก็อาจจะแบบว่า
มันส่องสว่างอะเออมันเปล่งประกายเออ
ดู ส่องสว่างสง่างามเปล่งประกายถูกต้องอีกสีหนึ่งคือสีเบจ
อืม สีเบจ อืม
สีเบจเป็นสีที่ตอนที่เราทำแฟชั่นเรารู้สึกว่าเรานึกถึงสีเบจเรานึกถึงสีฝั่ง beauty มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันคือ
อืมอืมอืม
powder มั้ง
อืมอืม
มันคืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องลงบนพื้นผิวหน้าเราเราก็เลยมักจะนึกว่าสีเบจเป็นสีของ beauty
อืม
จริงๆแล้วสีเบจค่อนข้างเป็นสีที่ให้ความรู้สึกถึงความงามแบบธรรมชาติไหม
อืม
นึกถึงสีแบบเม็ดทรายสีอะไรเงี้ย
เออ สีของความแบบสีแสงแดดเออสีแบบหาดทรายกระทบกับแสงแดดความแบบความ outdoor ความแบบความ
ถูก
glow บางอย่างที่มาจากการแบบเหมือนเราไปอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มันเป็นสีของ
ใช่
หาดทราย
อืม
แล้วก็หาดทรายเนี่ยมีความสำคัญกับ Chanel
อืม
อย่างเช่นเมืองโดวิลก็เป็นแบบเป็นเมืองแบบตากอากาศของฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่เพราะว่าเคยตอนที่อ่าน research จำได้ว่าเขาบอกว่าสีเบจจริงๆแล้วมันคือสีของ wet sand ที่เมืองโดวิลซึ่งเป็นเมืองที่เขาเปิดร้านแรกของเขาที่นู่นเนาะ
อืม อืมอืม
ซึ่งแบบเราก็จะเห็นชื่อเมืองเนี้ยบ่อยๆในของ Chanel อะไรเงี้ยอีกสีนึงสีแดงค่ะปากดิฉัน
ค่ะ
<laughs> ปากดิฉันวันนี้นะคะ <laughs> สีแดงค่ะ
ทำไมพี่ฝนคิดว่าสีแดงเป็นสีที่คลาสสิกแล้วมันสื่อถึงอะไร
เราให้ตัวแทนของสีแดงคือสีแห่งความแบบทรงพลังและเข้มแข็ง
อืม
คืออย่างที่เคยเล่าไปในหลายๆหลายๆหลายๆคลิปที่จะบอกว่าตอนอยู่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าให้เลือกลิปสีแดงให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเขาให้อาจารย์เคยบอกว่าสีการที่เลือกลิปสีแดงได้ถูกต้องของตัวเองอ่ะมันคือการบ่งบอกว่าตัวเองอ่ะให้พลังกับตัวเองได้แบบไหนไปต่อกันที่ข้อ4ค่ะกับ
เออ
Iconic Beauty Products
อืม จากสีมาสู่ Product Iconic ของ Chanel นะคะซึ่ง สิ่งที่เป็นแบบ iconic ของ Chanel มากๆคือลิปสติกตั้งแต่แบบ Day one จนถึงวันนี้ที่เรานำมาให้ดูในวันนี้ซึ่ง
ใช่
มันจะมีสีแล้วก็ทั้งแบบทั้ง packaging แล้วก็รุ่นที่เป็น iconic มากๆ
ใช่เรามาเริ่มกันเลยเรามีรุ่นไหนบ้างในวันนี้ที่เราเอามา
อ่ะ รุ่นแรกสำหรับเราเป็นแบบเป็นรุ่นที่ อยากได้มากที่สุดเพราะรู้สึกว่าแบบ packaging แล้วก็ story ของ
อืม
ลิปสติกรุ่นเนี้ยก็คือ 31 Le Rouge นะคะ
ใช่อันล่าสุดเป็นแบบ24เฉดสีใหม่
อืม สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็น iconic เพราะว่าตั้งแต่ชื่อรุ่นแหละก็คือ31 31 ก็มาจาก
อืม
31 Rue Cambon ซึ่งเป็นแบบเหมือนเป็นบ้านเป็นสำนักงานของ
ถูกต้อง
Chanel แล้วก็
อืม
Gabrielle Chanel ด้วย รวมไปถึง packaging ที่รู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นแก้วเจียระไนเกรดเดียวกับที่ใช้ในน้ำหอม Chanel No.
เป็นแก้ว อ๋อเหรอแปลว่าอันนี้ความรู้สึกเหมือนแบบได้พกจิวเวลรี่1ชิ้นนะคะอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางตัวเอง
5 ด้วย ใช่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 
<laughs> ที่แบบสวยๆ1อันอะไรเงี้ยแต่ตอนเราทำ research อะเรารู้สึกว่าวิธีการที่เขาเล่าแต่ละสีอะมันน่าสนใจมากเลยอะจริงๆเขาแบบในคอลเลกชันนี้นะคะใน24สีเนี่ยเขา
อืม
take inspiration จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Gabrielle Chanel ต่างๆอะไรเงี้ยอย่างแบบสีที่เราชอบมากเลยคือสีที่ชื่อว่า
อืมอืม
Rouge Fetish <laughs> นี่เสียงแบบ Rouge Fetish
Rouge
Rouge Fetish เป็นสีของริบบิ้นถ้าเกิดเราเคยดูซีรีส์ดูสารคดีของ Gabrielle Chanel ว่าเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งเขาจะผูกริบบิ้นสีแดงไว้ที่ข้อเท้าเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงความแบบ
อืมอืม อืม
lucky ของตัวเองอะเหมือนแบบให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเขาเอาสีนั้นมาเป็น
อืมอืม
inspiration ของหนึ่งในสีใน24สีนี้จริงๆมีหลายอันมากเลยนะไปลองแบบลอง
อืม
search กันดูอะไรเงี้ยมันเป็นสีที่แบบค่อนข้างน่าสนใจ
ซึ่งที่ตัวเป็นแบบตัวเป็นเรือนแก้วนะคะมันแบบมันทำให้เรานึกถึงบันไดกระจกอะของอพาร์ตเมนต์ของ Gabrielle Chanel อืม
ภาพ iconic ของ Gabrielle Chanel นอกจากแกงที่เป็นของ 31 Le Rouge แล้วเรามี Rouge Coco ด้วยน้องแท่งสีดำ
อ่ะ อันนี้
ถูกต้อง อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นแท่งสีดำแบบนี้นะคะ อย่างนี้
อืม
ซึ่งก็เป็นแบบเป็นอันที่น่าจะ iconic แล้วก็มีหลายๆคนที่คงมีอยู่แล้วแหละ
เราเคยมีที่เป็นลิปบาล์ม
กับน้องคนนี้ไหม คุณเริ่มต้นมีด้วยค่ะ <laughs> คุณเริ่มต้นมีที่เป็นลิปบาล์มนะคะ
อืม
อันนี้เราว่ามันเป็นสี iconic ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นแท่งที่เห็นเพื่อนหลายๆคนใช้อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งในอันที่ค่อนข้างสวยงามเมื่ออยู่ในกระเป๋าของเรานะคะอีกที่อีกอันนึงค่ะ
ค่ะ อืม อันหนึ่ง
Rouge Allure
เราชอบที่เป็นแบบ packaging อันนี้มาก อ่ะพี่ฝนเปิดเลย
น้องคนนี้จะเป็นน้องคลิกคลิกนะคะ เดี๋ยวจะคลิกให้ดู เป็นอย่างนี้ เป็นเสียงคลิกที่มีความ expensive
เออ
<laughs> ใช้คำนี้ใช้คำว่า expensive คืออันนี้เล่าแบบ <laughs> ย้อนหลังให้ ว่าแบบว่าเคยมีคนซื้อให้นะคะ ตอนอยู่ปารีส
ใครคะ
ผู้ชายนะคะ <laughs> เคยซื้อให้เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าแบบพอเราอยู่ปารีสแล้วเขารู้สึกว่าเราแบบโตขึ้น
อืม
เรากำลังจะเป็นผู้หญิงที่ต้องแบบต้องเผชิญอะไรบางอย่างกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าถ้าอยากเข้มแข็งก็ต้องลองที่จะใช้มีลิปสติกชาแนลอยู่ในกระเป๋าสักแท่งนึงก็เลยได้อันนี้มานะคะ
อืม
ซึ่งก็ค่อนข้างเป็น packaging ที่เราชอบ คือมันสนุกแหละตอนกดไปกดมากดไปกดมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น
เอออืม
Rouge Allure นะคะ ที่สวยงาม
ต่อมาอีกอันก็คือ Les Beiges นะคะก็คือเป็นแบบเหมือน product ที่ ส่งเสริมฝั่งกับ skin ให้รู้สึกแบบ suntan skin second skin อะไรเงี้ยเหมือนแบบความงามหรือสุขภาพดี
Yes ให้ความสวยงาม
glow อย่างที่ฝนบอกอืม
ถูกต้อง ซึ่งแบบจริงๆ เป็นอีก Product line หนึ่งที่ฉันก็ใช้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
Les Beiges ที่เป็นแบบ Eau de Teint อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นเม็ดๆ แล้วก็ต้องใช้แปรง
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบมันสนุกมากเลยอะตอนใช้แต่คืออันนี้พูดจริงๆจากใจว่าชอบมาก เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ glow แล้วเป็นธรรมชาติ จริงๆ วันนี้ก็ทาแต่ทาอีกตัวหนึ่งทาเป็น
อืม
Eau de Blush
อืมอืม
ที่เห็นแก้มสีประมาณนี้ก็จะเป็นสีแบบแดงระเรื่อระเรื่ออะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืมอืม
เขาให้ความรู้สึกที่ธรรมชาติมากๆกับเราอะซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับการที่มันเป็นสีเบจเนอะที่เราคุยกันไปข้อก่อนหน้านี้ว่าแบบมัน relate กับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ข้อที่5 House of Creation อืม
สำหรับเริ่มต้นคำว่า House of Creation คืออะไรเมื่อกี้เราเปิดกันไว้เนี่ยตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
สำหรับเรา House of Creation สำหรับ Chanel คือ Chanel เนี่ยโดดเด่นมากๆในการสร้างสรรค์ ทั้งสีทั้ง Product แล้วก็
อืม
คือทุกๆอย่างที่ Chanel สร้างเนี่ยมันจะมีเรื่องราว back up แล้วก็มี inspiration ตามมาอยู่เสมอ ที่รู้สึกว่ามันแบบเราไม่ได้ซื้อแค่ Product แต่เราซื้อเหมือนซื้อเรื่องราว ซื้อแบบสิ่งที่เขาสร้างมาแบบให้เราได้สัมผัสให้เราได้เสพให้เราแบบ appreciate เรื่องราวที่มันซ่อนอยู่ในแต่ละอันอะไรเงี้ย
อืม จำได้ป่ะตอนที่เราทำ research กับเรื่อง Chanel กันแล้วมันมีอยู่รอบนึงที่เราคุยกันว่าจริงๆ Chanel คือ the world of fashion and beauty อ่ะ
อืม
เขาคือคนที่เหมือนแบบสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเขาคือคนที่ให้นิยามกับการที่จะต้องให้ความหมายกับการสร้าง creation ต่างๆอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้เริ่มต้นพูดอะถูกต้องเลยคือเรารู้สึกเหมือนกันว่าแบบ มัน ทุกๆ line product ของ Chanel อ่ะมันมีความหมายบางอย่างกับพวกเราอยู่เสมอ ต่อให้เราไม่ได้อยู่ใน scene เดียวกันกับ Gabrielle Chanel ในตอนนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเราได้เรียนรู้ถึง heritage ของเขา เราได้เรียนรู้ถึงความตั้งใจของเขา เราได้เรียนรู้ถึงแบบ inspiration เบื้องหลังของเขาว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วแดงนี้สีแดงนี้มันคือสีแดงอันไหนกันแน่
อืม
สีฟ้านี้มาจากสีฟ้าไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบในทุกๆ ครั้งที่เราเห็น product ใหม่ๆออกมา มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเองแบบถ้าสมมติเราเปรียบตัวเองว่าเราเป็นศิลปินอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกเหมือน Chanel คือ House of Creation ที่กำลังสร้างถาดสีใหม่ๆให้เรา
อืม
เรากำลังจะต้องเริ่ม paint สีเหล่านั้นได้ด้วยความรู้สึกของการใช้สีที่ไม่ต้องมานั่งผสมเองอะแต่เรารู้แล้วว่าฉันกำลังจะวาดสีท้องฟ้า
อืม
ฉันอยากได้ท้องฟ้าแบบนี้ฉันไปสีฟ้าแบบไหนดี ในเวอร์ชันของ
อืม
Chanel อะไรเงี้ยซึ่งก็คงคล้ายๆกันกับการที่แบบเหล่า makeup artist ต่างๆ ถึงได้รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยวิธีการใช้สีของ Chanel อ่ะมันมี creation ที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบจริง ๆ แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดพอเรารู้สึกว่าเราเป็นศิลปินสมมติว่าถ้าเราจะวาดสีฟ้าระบาย painting สีฟ้าบนหน้าเราเราก็คงไม่แบบไปเลือกฟ้าที่เป็น
อืม
RGB นึกออกปะ
อืมอืม
เราก็ต้องเลือกฟ้าที่เป็นแบบ blue night อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสีมัสคาร่าของ
อืม
Chanel อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเขามี creation บางอย่างที่ทำให้ตัวเราเองอะสามารถหยิบจับ creation นั้นอะไปใช้ต่อได้
อืม
โดยที่แบบสามารถเป็นพื้นที่ให้เราสามารถรังสรรค์บางอย่างที่เป็นตัวของตัวเองได้ ซึ่งจริงๆมันก็คือ vision ของ Gabrielle Chanel นั่นแหละ
อืม
ที่แบบว่าเขาได้สร้าง creation เหล่านี้เอาไว้แล้วเราคือคนที่ creation เนี้ยไปสร้างสรรค์ต่อ
อืมที่เราชอบแบบล่าสุดก็คือมันจะมี Collection Holiday 2024 มันจะมี palette หนึ่งที่ชื่อว่า Enchanted ก็จะมีสีม่วง สีชมพูฟูเชีย สีส้ม copper coral แล้วก็สีเงิน
โอ
อย่างที่บอก Chanel เป็นแบบ
้ สีเปรี้ยวเวอร์
Chanel เป็น House of Creation ซึ่งแต่ละสีที่เขาเลือกมาเนี่ย มันจะมีแบบเรื่องราวก็คือ Enchanted ความแบบ ความ ต้องมนของแสงออโรรา
โอเค
palette ของสีแบบสีม่วง สี coral
อืม
แล้วก็ตกกระทบท้องฟ้า แล้วก็หิมะที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นสีเงิน
อืม อืม
มีความแบบเล่าเรื่องอยู่ในหนึ่งตลับ
อืม
สีที่เขาใช้เลือกมาเนี่ยทำไมต้องเป็นสีนี้มันมีเรื่องเล่าอะไรบ้าง
เอ้ยแต่พอเมื่อกี้เริ่มต้นพูดสีแต่ละสีมาแล้วพูดคำว่าต้องมนคือรู้สึกเลยว่าแบบเออจริงว่ะมันรู้สึกต้องมนจริงอะด้วยโทนสีแบบนี้
เห็นภาพตามปะ รู้สึกอยากตามไปล่าแสงเหนือ
<laughs> เดี๋ยวไปรอดูเผื่อใครมีแล้วนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ 6 ค่ะ กับ Cometes Collective
อยากรู้ว่าเขาสามคนเนี่ยคือใคร แล้วก็ทำไม Chanel ถึงใช้ผู้หญิงที่หลากหลาย3คนเนี้ยมาเป็นเหมือนแบบ creator ของ House of Creation ในวันนี้
ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนถ้าตามข่าวของ Chanel อยู่แล้วก็อาจจะรู้แล้วว่าตอนนี้เขามี creator 3คนนี้เข้ามาเนอะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนจริงๆแล้วอย่างคนแรกนะคะก็คือเซซิลพาราวินา
อืม
คนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นอดีตนักเรียนแฟชั่นมาก่อน
อืม
ซึ่งตั้งแต่เขาที่ทำงานแฟชั่นหรือทำอะไรมา นางก็จะได้แบบ inspiration อะไรเงี้ยมาจากพวกแบบอะไรที่ค่อนข้างแบบ surrealism เป็นคนที่ใช้สีจัดจ้านมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวิธีการแต่งหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนอะไรที่แคมเปญไหนที่อาจจะดู
อืม
surreal surreal นิดนึงก็จะเป็นผลงานของคนนี้
อืม
คนที่2ก็คือแอมมี่ดราเม่ คนนี้คือคนที่ถ้าเห็นรูปด้านหลังนะคะ คือคนที่ยืนอยู่นะคะ คนนี้นี่เอง คนนี้ค่อนข้างจะได้ inspiration มาจากยุค 90s ความเป็น R&B สาวฮิปฮอปสาวแบบ
อืม
City Girl อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ค่อนข้างมี
อา
vibe ที่สนุกสนานมีความดิสโก้นิดๆ จะมาจากคนนี้
อืมๆ
แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ คือวาเลนติน่าลี
ชอบคนนี้
เออชอบคนนี้เหมือนกันจริงๆ
อืมๆๆ
ตอนแรกอะสะดุดตาคนนี้เพราะผมชีฟ้า <laughs> ผมชีน้ำเงินมาเลย ฉันก็เลยสะดุดตาชีมาก แต่คือหลักๆ รู้สึกว่าแบบชอบที่เขา describe ตัวเองอะเขา describe ตัวเองว่าเขาเป็นแบบ face painter อะเออคือเป็นนักแบบวาดลวดลายบนหน้าอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบสิ่งที่เขาได้
อืมๆ
inspiration มาไม่ว่าจะเป็นแบบหนังไซไฟมังงะต่างๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสร้าง
อืม
creation ในรูปแบบใหม่ของให้กับ Chanel ได้ดีเหมือนกันเออเรารู้สึกว่าเห็นผลงานของคนนี้แล้วแอบปลื้มปริ่มแล้วแอบรู้สึกตื่นเต้นดีเออนั่นแหละ
อืม อืมๆ ตอนที่เรารู้ว่า Chanel มี Cometes Collective ออกมาเนี่ยแล้วก็มี3คนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันแตกต่างจาก
อืม
ในยุคก่อนๆที่อาจจะมีแบบ Beauty Director 1 คน Creative Director 1 คนเนาะแต่รู้สึกว่าการได้3คนเนี้ยมาทำให้เหมือนเป็นคนแบบมา
อื ม
interpret มาตีความ แล้วใช้สีสันใช้เมคอัพของ Chanel เนี่ยในรูปแบบใหม่ที่รู้สึกว่ามันแบบแต่ละคนน่ะมีมุมมองของ
beauty ที่ไม่เหมือนกันอืม
ไม่เหมือนกันเลยอะแต่ว่า อยู่รวมตัวกันได้แล้วก็มี voice ของตัวเองมีสไตล์ที่ชัดเจนของตัวเองแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ เปิดประตูบานใหม่ให้ Chanel ฝั่ง Beauty แล้วก็เมคอัพอะ
ถูกต้องสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันสร้างความ diverse
อืม
ให้มากขึ้นกับวิธีการเล่าเรื่องความเป็น Chanel Beauty ของ Chanel เอง
อืม
เรารู้สึกว่ายิ่งพอเป็นกับยุคปัจจุบันอะเรายิ่งรู้สึกว่าแบบพอมี 3 คนนี้มาเหมือนแบบเป็น represent ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มก็ได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อืมๆ
3 creator เนี้ยสามารถที่จะ represent ความ diverse นั้นได้ แบบเรากับเริ่มต้นนั่งอยู่ด้วยกันอะเราสองคนก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น ซึ่งแบบบางทีเริ่มต้นอาจจะ resonate กับวาเลนติน่าลี
อืม
เราอาจจะ resonate กับเซซิลก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่งแบบมันทำให้พอเวลาเราเห็นวิธีการที่เขาเล่าเรื่อง beauty หรือว่าการที่เขารังสรรค์ลุค beauty ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะบางทีมันก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันสามารถใช้ product ของ Chanel ก็ได้นี่นาในการสร้างสรรค์ลุคแบบนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เราเห็นภาพที่กว้างขึ้นของ
อืม
Chanel Beauty
ข้อที่7 Color of Allure Event in London
เกิดอะไรขึ้นที่ลอนดอนคะ
ก็คือ The Standard ได้ไปร่วมทริป พิเศษนี้ที่ลอนดอนนะคะซึ่ง
อืม
งานนี้เนี่ยเหมือนเป็นการโฟกัสเรื่องความสำคัญของสีที่ไม่ใช่แค่เมคอัพนะแต่มันคือ tools มันคือแบบเครื่องมือการแสดงออกความเป็นตัวตนที่เฉพาะตัวของตัวเรา
อืม
ซึ่งในทริปนี้เราก็ได้ไปเจอกับทั้ง 3 คน Cometes Collective แล้วก็ได้มีน้องมินจีแห่ง
อื ม
New Jeans ไปร่วมด้วย แล้วก็ถ้าเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะก็มีอาลี่รัชยา
อืม อ่า
แล้วก็พี่โมเมที่เป็นแบบหนึ่งในแขกของเรานะคะ
หนึ่งในแขกของเรา
ซึ่งในงานนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นแบบเหมือน activation แล้วก็ exhibition ต่างๆในห้องนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 5 โซน
อืม
โซนแรกมีชื่อว่า The Color of Allure เหมือนเป็นการแบบ
อืม
introduction ว่าทำไม สีมันถึงสำคัญกับ Chanel แล้วก็ มันตอบโจทย์ ความเป็น Chanel ยังไงในสมัยตั้งแต่ Gabrielle Chanel เพราะเขาเชื่อว่า สีเนี่ยมันมีวิธีการแสดงออกได้หลากหลายหลากพันสีมากๆ
หลากหลาย
เหมือนที่เราเนี่ยแสดงออกตัวตนได้หลายแบบหลายเฉดหลายมุมมองอะไรเงี้ย
อืม หลายรูปแบบเออ
แต่ทุกอย่างมันต้องกลับมาอยู่ที่ allure
ความเป็นตัวของตัวเอง
ของตัวเอง แล้ว allure นี่มันแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
อ๋อ มันต้องเกิดจากที่เราต้องรู้จักตัวเอง
อืม
หลังจากนั้นพอเข้าไปข้างในก็จะเจอกับห้องที่ชื่อว่า Intimate Encounter of Cometes Collective
อืม
ก่อนที่เราจะไปเจอ
อ๋อก็มาเจอก่อนจะเจอ3คนนี้ตัวจริง
ใช่ ใช่เราไปเจอสัตว์คนนี้ตัวจริงได้พูดคุยได้เจอกับวิดีโอโปรเจคเตอร์แบบจอใหญ่มากที่ข้างใน
อา โอ
แล้วก็
้
เห็นวิธี creation ต่างๆของเขา อย่างที่พี่ฝนบอกคือวาเลนติน่าเขาเป็นแบบ face painter ใช่ปะ
เออ
เราก็จะได้เห็นแบบเหมือนสตูดิโอของวาเลนติน่าด้วยที่เขาแบบเหมือน sketch swatch สีจริงๆ
วิธีการที่เขา experiment นู่นนี่ถูกเปล่า
ว่าแบบ สี mix สียังไงสีออกจะมาแบบจากกระดาษมาเป็นแบบบนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
หลังจากนั้นก็จะมี section หนึ่งที่เป็นแบบเหมือนจะแสดงเป็น mini exhibition ที่เราได้เห็น
อืม
ad
ต่าง
ต่างๆของChanel Beauty ที่ผ่านมา เป็นแบบ
ๆโอ้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างงี้ใช่ไหม
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็พร้อมกับ
อา
Product ที่เขาใช้ใน ad นั้นๆ
อืม
มีทั้งมันจะมีอันนึงที่แบบเป็นดวงตาสีฟ้า แล้วก็แบบเป็น eyelash แบบขนตาสีเหลืองอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าแบบเหมือนได้เห็นว่า Chanel ใช้สียังไงใน ad ต่างๆ
อืม
ใช้สีบนตา สีบนหน้า สีบนปาก ลิปสติก allure ต่างๆ rouge รุ่นต่างๆที่ผ่านมา ad เป็นยังไง
อืม
สะท้อนแบบสมัยนั้นผู้หญิงแต่งตัวเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมแล้วต่อจาก2ห้องนี้แล้วมีห้องไหนอีกมันมีทั้งหมด5ห้องถูกเปล่า
หลังจากนั้นก็จะมีโซนที่ชื่อว่า Chanel Colors Embrace Singularity แล้วก็ The Transformative Power of Beauty
อืม
มันจะมีวิดีโอให้แบบเหมือนสาธิตการแต่งหน้าว่า Makeup แล้วก็ Beauty เนี่ยสามารถ transform สามารถเปลี่ยน
ตัวเอง
ตัวเองไปได้ยังไงมันจะเป็นแบบเป็นหน้าเปลือยอย่างหนึ่ง
อา
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นแสงอินฟราเรด
เออ
ให้รู้สึกว่าแบบสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ กล้องแบบกล้องอินฟราเรดสีก็จะเปลี่ยนตามให้มันสีโทนร้อนโทนเย็นอะไรเงี้ย
อา
หลังจากนั้นเป็นลุคที่เต็มขึ้นแล้วก็เป็นแบบเหมือน complete look ที่รู้สึกว่าแบบผู้หญิงคนนี้มีความมั่นใจ ผ่านการ transform โดยการ beauty แล้ว
ผ่านการพัฒนาผ่านการใช้สีในรูปแบบต่างๆการ experiment ด้วยกับตัวเองเพื่อหาความเป็นตัวเองที่ดีที่สุด
ใช่ ใช่
เฮ้ยอันนี้เลิศอะรู้สึกยังไงบ้างที่พอไปทริปนี้มาเข้าใจคำว่า Allure มากขึ้นไหม
สิ่งที่เราสนใจมากกว่าคือทำไมปีนี้ Chanel โฟกัสที่เรื่องสี
อืมอืม
เพราะรู้สึกว่าในปีที่ผ่านมาหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สีมันแบบสีมันมอบความ joy บางอย่างความแบบ
อืม
ความสนุกความแบบตื่นเต้น เรารู้สึกว่าเราอะขาดหายความแบบ ความทดลองอะไรเงี้ย อาจจะ ติดอยู่กับแบบความขาวดำหรือความแบบ safe safe อะไม่อยาก
อืม
play safe เท่าไหร่เงี้ยแต่การใช้สีมันแบบ
แต่การใช้สีมันพาเธอไปถึงจุดนั้นได้ถูกเปล่า
ใช่รู้สึกว่ามันแบบมันสนุกได้ง่ายขึ้น
เออ
มันได้รู้จักมุมมองใหม่ๆเนี่ยวันนี้เราได้เห็นพี่ฝนแบบพัดทาลิปแดงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เห็นแบบพี่ฝน
<laughs>
ใส่ลิปแดงเท่าไหนอะไรเงี้ย
ในลุคนี้ ถูกต้องสำหรับเรารู้สึกเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนไม่ได้แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรขนาดนั้นแต่พอเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้สีพอเริ่มเรียนรู้ว่าแบบอ๋อมันมีมาสคาร่าสีได้นะมันสามารถมีแบบอายไลเนอร์สีได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเขาเรียกว่า
อืม อืมอืม
give a fresh condiment ให้กับชีวิตเราเหรอแบบให้ความรู้สึกที่มัน
อืม
fresh ขึ้นให้ความรู้สึกว่าวันนี้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วมันก็ส่งผลอย่างนั้นกับเราจริงๆนะว่าแบบวันไหนที่เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันแต่งหน้าแล้วฉัน happy มากๆวันนั้นจะเป็นวันทั้งวันที่เรารู้สึกว่าแบบฉันสามารถเล่าเรื่องของตัวเองหรือว่าฉันสามารถแสดงออกความเป็นตัวเองได้อย่างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราว่าเองทั้ง
อืม
Gabrielle Chanel แล้วก็ vision ของเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาสร้างแบบลายนี้ขึ้นมาจนถึงวันนี้ที่ exhibition Allure อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเขากำลังพยายามบอกพวกเราในรูปแบบนั้นว่าแบบการเป็นตัวของตัวเองแล้วการที่มี beauty as empowerment จริงๆแล้วมันคือคำว่าอะไรกันแน่อะไรอย่างงี้ด้วย
อืมอืม
มาครบ7ข้อแล้วสำหรับเริ่มต้น Chanel คืออะไร House of Creation คืออะไรบ้างอ่ะ
อืม คำว่า creation มันคือการแบบการสร้างสรรค์นะแล้วมันจะมีไม่กี่แบรนด์ ที่ สร้างสรรค์ Product ออกมาพร้อมกับ story ที่มันตามมาแล้วเรารู้สึกผูกพันกับแบรนด์มากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นฝั่ง
อืม
beauty อ่ะ มัน beauty มันมีแบบหลากหลาย product มากๆอะไรเงี้ยแต่มันจะมี
อืม
ไม่กี่ beauty ที่มาพร้อมกับเรื่องเล่าลิปสติกหนึ่งแท่งสีหนึ่งสีมันมาจากไหนมันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ใช่แค่สีแดงเฉดเดียวอ่ะ
อืม อืม อืมสำหรับเราเรารู้สึกว่าคำว่า House of Creation ของ Chanel ไม่ใช่แค่ไม่มันคืออย่างที่เริ่มต้นบอกนะมันคือมีการมีเรื่องเล่ามันคือมี background อะไรบางอย่างให้เราได้แบบได้ตื่นเต้นได้สนุกสนานกับมันอะไรเงี้ยแต่อีกอันนึงที่เราคิดว่าใหญ่มากๆแล้วเป็น vision ที่สำคัญของ Gabrielle Chanel มากๆคือ เมื่อในวันที่เราเป็นดีไซเนอร์อะเรามักจะอยากให้คนที่ใส่ makeup ของเราสวมใส่เสื้อผ้าของเราเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นเพราะเราได้ดีไซน์มาแล้ว
อืมอืม
แต่ Gabrielle Chanel คือคนหนึ่งที่เขาเปิดพื้นที่นั้นให้กับผู้ที่ใช้สินค้าของเขาจริงๆอะว่าจริงๆแล้วคนที่สร้าง creation อะมันคือพวกเธอ
อืม
ฉันคือคนสร้างสินค้าขึ้นมาแล้วเธอหยิบสินค้าของฉันไปทำ creation ต่อเพราะงั้นเราเลยรู้สึกว่า
อืม
vision เนี้ยมันเป็น vision ที่เจ๋งมากๆที่มันอยู่มาเป็นแบบ timeless ได้ขนาดนี้แล้วมันสะท้อนคำว่า House of Creation จริงๆอะ
และนี่คือ 7 things we love about Chanel Colors of Beauty ข้อที่ 1 ประวัติศาสตร์และอิทธิพลด้านความงามจาก Gabrielle Chanel ข้อที่ 2 นิยามของ Allure เสน่ห์ที่น่าค้นหาของผู้หญิง Chanel 3. 5 โค้ดสีสำคัญของ Chanel 4. จากสีสู่ Product Iconic ข้อ 5 House of Creation การให้ความสำคัญด้านการสร้างสรรค์ของ Chanel ข้อที่ 6 Cometes Collective 3 Makeup Artist รุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง ข้อที่ 7 งาน Color of Allure ที่ลอนดอนที่ตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านสีสันของ Chanel และนี่คือ 7 things we love about Chanel Colors of Beauty ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากฟัง episode ไหนอีกหรือว่าใครที่ใช้สินค้าอะไรในของ Chanel episode นี้มาบอกเราด้วยนะคะ หรือมีสีแดงไหนที่จะมาป้ายยาดิฉัน หรือป้ายยาเริ่มต้นก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเผื่อรอบหน้าเริ่มต้นจะทาปากแดงมานะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ The Standard Pop ทุกช่องทาง แล้วก็อย่าลืม rating เราใน podcast ทุกอันด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย